เคยสงสัยกันไหมครับ ว่าเบื้องหลังกรมธรรม์ประกันภัยแต่ละฉบับเนี่ย ใครกันที่เป็นคนตัดสินใจว่าจะให้ความคุ้มครองเราไหม แล้วเบี้ยประกันที่เราจ่ายๆกันอยู่ เขาคิดขึ้นมาได้ยังไง วันนี้เราจะมาสวมบทเป็นนักสืบกันครับ ไปตามแกะรอยกระบวนการที่เรียกว่า การพิจารณารับประกันภัยพร้อม ๆ กันเลย คำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเลย เพราะว่าทุกคำขอเอาประกันภัย จะต้องผ่านมือของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ทำหน้าที่เหมือนกับเป็นนักสืบเลยครับ คอยประเมินความเสี่ยงในทุกๆ แง่มุม ก่อนที่จะอนุมัติกรมธรรม์ออกมาให้เรา และนี่ก็คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดครับ การพิจารณารับประกันภัย หรือที่ในวงการเขาจะเรียกกันว่า underwriting มันคือกระบวนการประเมินความเสี่ยงแบบละเอียดสุดๆ เพื่อให้แน่ใจว่าการรับประกันภัยครั้งนั้นๆ เนี่ยมันยุติธรรม แล้วก็สมเหตุสมผลสำหรับทุกฝ่ายจริง ๆ เอาล่ะครับ เรามาเจาะลึกกันเลยในส่วนแรก มาทำความรู้จักกับบทบาทของผู้พิจารณารับประกันภัย ที่เปรียบไปก็เหมือนกับผู้เฝ้าประตู ที่คอยคัดกรองความเสี่ยงให้กับบริษัทประกันนั่นเองครับ คือเป้าหมายสูงสุดของเขาเนี่ยไม่ใช่แค่การอนุมัติ หรือปฏิเสธเป็นรายๆ ไปนะครับ แต่คือการสร้างภาพรวมของกลุ่มผู้เอาประกันภัยทั้งหมด ให้มีความเสี่ยงที่สมดุลกัน เพื่อให้ระบบประกันภัยทั้งระบบ สามารถเดินต่อไปได้อย่างมั่นคงสำหรับทุกคนครับ หลักการสำคัญที่ทำให้ระบบประกันภัยมันเป็นไปได้ ก็คือสิ่งที่เรียกว่ากฎของจำนวนมากนี่แหละครับ ฟังดูอาจจะซับซ้อนนะ แต่จริง ๆ แล้วมันง่ายมากๆ เลย ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้ามีคนแค่ 10 คน ซื้อประกันบ้าน แล้วเกิดไฟไหม้ขึ้นมาหลังหนึ่ง โอ้โห บริษัทประกันอาจจะต้องจ่ายค่าสินไหมมหาศาลจนเจ๊งไปเลยก็ได้ แต่ถ้ามีคนเป็นแสนเป็นล้านคนมาซื้อประกัน เบี้ยประกันของคนทั้งหมดก็จะมาช่วยกันเฉลี่ยความเสียหายก้อนนั้นออกไปทำให้ความเสียหายใหญ่ ๆ ของคนคนเดียว กลายเป็นภาระเล็ก ๆ ของคนจำนวนมาก นี่แหละครับคือพลังของจำนวนมากที่ทำให้ระบบนี้มันมั่นคง เอาล่ะ พอเรารู้เป้าหมายแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วนักสืบความเสี่ยงของเราเนี่ย เขาใช้ข้อมูลอะไรในการประเมินกันล่ะ หลักๆ เลยนะครับ เขาจะมองหาเบาะแสอยู่ 2 ประเภทด้วยกัน อย่างแรกเลยคือ ความเสี่ยงทางกายภาพ อันนี้จะเกี่ยวกับตัวทรัพย์สินที่เอาประกันแบบตรงๆ เลยค่ะ เช่น สภาพบ้านเป็นยังไง หรือรถยนต์ที่ใช้เป็นรุ่นไหน ส่วนอย่างที่ 2 ก็คือ ความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ อันนี้จะไปดูที่พฤติกรรม และลักษณะนิสัยของผู้ที่ขอเอาประกันภัยเองเลย ซึ่งไอ้ความเสี่ยงที่เกี่ยวกับมนุษย์เนี่ย โอ้โห มันยังแยกย่อยได้อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านศีลธรรม ความซื่อสัตย์สุจริตต่างๆ ด้านอุปนิสัยและพฤติกรรมส่วนตัว ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยง ไปจนถึงเรื่องของความสามารถ อย่างเช่น ทักษะในการขับรถ ทุกอย่างเนี่ยล้วนเป็นเบาะแสที่สำคัญมากๆ ในการประเมินทั้งนั้นเลยครับ เอาละครับ พอจะเข้าใจทฤษฎีกันคร่าวๆแล้ว ทีนี้เรามาดูของจริงกันดีกว่า ว่าเวลาทำงานจริง ๆ นักสืบความเสี่ยงเขาทำกันยังไง ผ่านเคสประกันภัยที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดี เริ่มที่แฟ้มคดีแรกเลย ประกันบ้านครับสำหรับเคสนี้นะครับผู้พิจารณาจะดูความเสี่ยงทางกายภาพของตัวบ้านเป็นหลักเลย เช่น โครงสร้างเป็นยังไง อยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงภัยพิบัติหรือเปล่า แล้วก็ยังต้องประเมินความเสี่ยงด้านศีลธรรมของเจ้าของบ้านประกอบไปด้วยนะครับ ว่ามีความน่าเชื่อถือแค่ไหน มาต่อกันที่แฟ้มคดีที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกนิด นั่นก็คือประกันรถยนต์ ปัจจัยแรกที่ต้องดูเลยก็คือความเสี่ยงทางกายภาพของตัวรถยนต์เองนี่แหละครับ แน่นอนว่ารถสปอร์ตสมรรถนะสูงๆย่อมมีความเสี่ยงสูงกว่ารถบ้านธรรมดา หรือรถที่ค่าซ่อมค่าอะไหล่แพงๆก็มีผลต่อเบี้ยประกันทั้งหมดเลย ปัจจัยต่อมาที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือเรื่องอาชีพของผู้สมัครครับ เพราะว่าบางอาชีพเนี่ยอาจจะมีการใช้รถที่บ่อยกว่า หรือว่าเดินทางในเส้นทางที่มันเสี่ยงกว่าปกติ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเบาะแสสำคัญ ที่ผู้พิจารณาจะนำมาใช้ในการคำนวณเบี้ยประกันด้วย และปัจจัยสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยก็คือ พฤติกรรมในอดีต หรือก็คือประวัติการขับขี่นั่นเองค่ะ ใครที่มีประวัติการเคลมน้อย หรือว่ามีส่วนลดประวัติดี ก็จะถูกมองว่ามีความเสี่ยงที่ต่ำกว่า ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ช่วยให้ได้เบี้ยประกันที่ถูกลงนั่นเองครับ แล้วถ้าเกิดเจอเคสที่มันไม่เป็นไปตามมาตรฐานล่ะ หรือมีความเสี่ยงที่มันดูผิดปกติไป นักสืบความเสี่ยงของเราจะมีวิธีจัดการยังไง เรามาดูกันในส่วนนี้เลยครับ พอเจอเคสที่มันซับซ้อนขึ้นมาปุ๊บ อันดับแรกเลยคือต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมครับ อาจจะมีการสอบถามโดยตรงจากผู้สมัครเลย หรือขอเอกสารเพิ่ม หรือไปรวบรวมข้อมูลจากแหล่งอื่น ๆ ข้างนอก และในบางกรณีที่ต้องใช้ความรู้เฉพาะทางมาก ๆ ก็อาจจะต้องมีการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อมาช่วยประเมินความเสี่ยงให้มันแม่นยำที่สุดครับ และพอหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนแล้ว ก็จะมาถึงบทสรุปหรือที่เรียกว่าคำตัดสิน ซึ่งก็จะมีได้ 3 ทางครับ 1 คือ ยอมรับตามปกติเลย 2 คือ ยอมรับนะ แต่มีการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขนิดหน่อย เช่น เพิ่มเบี้ย หรือกำหนดข้อยกเว้นบางอย่างเข้าไป และสุดท้ายก็คือ ปฏิเสธการรับประกันภัยไปเลย เพราะว่าความเสี่ยงนั้นมันสูงเกินไปจริง ๆ ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพที่ใหญ่ขึ้นกันบ้างนะครับ เพราะว่างานของผู้พิจารณารับประกันภัยเนี่ยไม่ได้จบแค่การดูเป็นรายเคสเคสไป แต่ต้องดูแลภาพรวมทั้งหมดของบริษัทด้วย ดูจากภาพนี้จะเข้าใจง่ายขึ้นเยอะเลยครับ หน้าที่สำคัญของผู้พิจารณาก็คือ การสร้างสมดุลระหว่างเบี้ยประกันที่เก็บเข้ามา กับค่าสินไหม และต้นทุนดำเนินงานที่จ่ายออกไป เพื่อให้สุดท้ายแล้ว บริษัทมีกำไรพอที่จะเติบโต แล้วก็ยังคงมีเสถียรภาพทางเงินในระยะยาวได้นั่นเอง ดังนั้นเนี่ย พวกเขาจึงต้องคอยวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็มองหาสิ่งที่เรียกว่าสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดพบว่ามีกลุ่มลูกค้าประเภทไหนที่เคลมบ่อยผิดปกติ ก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์การรับประกันสำหรับกลุ่มนั้นในอนาคต เพื่อป้องกันปัญหาใหญ่ที่อาจจะตามมาได้ เอาล่ะครับ เราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ซึ่งเราจะมาสรุปบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งยวดของผู้พิจารณารับประกันภัยกัน ดังนั้น จุดที่สำคัญที่สุดก็คือ ผู้พิจารณารับประกันภัย ไม่ใช่แค่คนคัดกรองนะครับ แต่เขาคือผู้สร้างสมดุล เขามีหน้าที่สร้างความยุติธรรมในการกำหนดเบี้ยประกันสำหรับแต่ละคน ในขณะเดียวกันก็ต้องรักษาความมั่นคงของระบบประกันภัยโดยรวมเอาไว้ เพื่อให้ทุกคนยังคงได้รับความคุ้มครองต่อไปได้ และสุดท้ายนี้ เมื่อเราได้เห็นตรรกะและเหตุผลเบื้องหลังทั้งหมดนี้แล้ว มันก็อาจจะทำให้เรากลับมามองความเสี่ยงต่างๆ รอบตัวในมุมมองใหม่ และเข้าใจมากขึ้นนะครับ ว่าทุกพฤติกรรม ทุกการตัดสินใจในชีวิตของเรานั้น มันถูกประเมินค่าออกมาเป็นตัวเลขได้อย่างไร